เอา ตอนนี้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ ผมก็อาบน้ำอาบท่า เก็บผ้ายัดใส่กระเป๋า กำลังคอยทาง ใครบางคนที่จะมารับที่บ้าน <laughs> นะฮะ เอาวันนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะครับ ที่ฉะเชิงเทราหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ วันนี้ นะครับคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าว หลังจาก หยุดไปหลายวันนะฮะหยุดไป2 วัน <laughs> น้องไปเรียนเนาะ แล้วพ่อแม่ก็คิดถึงยูทูบเบอร์ก็โอ้วันนี้นะครับ หลังจากทราบข่าวนะ ว่าวันนี้จะจัดงานคอนเสิร์ตกัน เราก็รอนะ วันนี้จะมีคนมารับผมนะ วันนี้ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวจะมารับที่บ้านเลย เราไป ถ่ายด้วยกันนะไปถ่ายคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวด้วยกันนะฮะ ผมก็เลยรออยู่นะ รออยู่นะครับรอ <laughs> เอากำลังมาเมื่อคืนเห็นบอกว่ากลับดึกนะ เห็นบอกว่าไปพักที่ ตึกเขียว นู้นจตุจักรก็ว่างั้นนะเดินทางมาจากอยุธยา บอกว่าเดี๋ยว ผมออกเดินทางแต่เช้าพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวมารับที่บ้านแล้วก็ ไปด้วยกัน เขาว่าอย่างนั้น นะครับเอารอชมบรรยากาศวันนี้นะครับท่านผู้ชม รอชมบรรยากาศวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะครับนะเชื่อว่า นะ พ่อแม่หายคิดถึงแน่นอนนะครับ งานฉลองพัดยศนะที่ วัดโกกแก้วนะครับ โน่นแหละอำเภอแปลงยาว เอารอติดตามกันครับวันนี้คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวบรรยากาศจะเป็นยังไงที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็ มาลุ้นกันว่านะครับ ใครนะครับที่จะมารับผมที่บ้านนะ <laughs> แต่ถ้าใครดูผ่านไลฟ์สดนะฮะก็คงจะรู้ว่าเป็นใครนะฮะ เพราะเมื่อวานเนี่ยเขาทำคอนเทนต์อะไรนะ ท่านเจ้าขุนใช่ไหมฮะ ทำคอนเทนต์ท่านเจ้าขุนนะฮะ ไปเที่ยวเมืองอยุธยา ใส่ชุดท่านเจ้าขุนถ่ายรูปเที่ยวเมืองโบราณนะ แล้วก็เมื่อวานเห็นไปพักอยู่ที่จตุจักรนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากนะครับเมื่อคืน ระหว่างที่ผมไลฟ์สดเนี่ยก็ นะครับเข้ามาในไลฟ์บอกว่าพี่มานาไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมมารับที่บ้าน แล้วเดินทางไปด้วยกันนะครับ ผมก็โอ้ ดีใจนะเพราะว่า ก็ นับ1 2 3อยู่นะฮะ เพราะว่า1 2 3ขี่มอเตอร์ไซค์ มากำลังวางแผนงานอยู่แต่ถ้าก็ตั้งใจไปแหละวันนี้ถ้าไม่มีใครมารับก็คงตั้งใจไปแหละนะครับ ไปแต่เช้านะฮะ เพื่อที่จะ หาที่หาทางพักผ่อนแล้วก็รอถ่ายงานเนาะ แต่ว่าวันนี้มี คนมารับนะครับ มีคนมารับที่บ้านก็ <laughs> มาหรือยังเนี่ย มาหรือยังรออยู่เนี่ยแต่งตัวรอแล้วอาบน้ำเพิ่งเสร็จ รออยู่นะครับ ไปถ่ายงานน้องต้นข้าว นะครับไปถ่ายงานน้องต้นข้าวนะครับ เอา วันนี้ก็ฝากทุกคนนะฮะชมไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube มานาสตอรี่แฟนคลับ FC ทุกคนเนาะที่ ติดตามน้องต้นข้าวนะครับอย่าลืมมาที่ช่องมานาสตอรี่นะ มา ดันช่องให้ด้วยนะครับเย็นนี้ผ่านไลฟ์สดนะครับ ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องนะ ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแหละอาจจะตามไม่ได้ทุกงานเนาะเพราะว่าติดขัดนะครับถ้าในรัศมี200กิโลเนี่ย นะถ้าไม่มีใครมารับแบบนี้ <laughs> ประมาณนั้น แต่ถ้าในรัศมี100กิโล ก็มัน <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ นะฮะไปนะครับประมาณนั้น เหมือนกับอะไรนะช่องอะไรที่ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงแรกเนาะแมงกะบี้ใช่แมงกะบี้แมงกะบี้ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะแต่ว่าช่วงหลังก็มี ผู้ใหญ่นะดูแลเรื่อง รถยนต์นะขับรับส่งอยู่ วันนี้น่าจะเป็นเขาแหละ <laughs> มากับพี่อีกคนหนึ่งนะมารับที่บ้านนะครับไปด้วยกัน นะครับเมื่อคืนพักจุดจตุจักรเขาว่ากันแล้วก็จะมารับที่นี่ ก็คงรอเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเท่าที่ดู เดินทางจากอยุธยาแข่งฝนมาขับรถมาเนาะ ตลอดทางก็ฝนตกปล่อยๆ นะครับก็น่าจะไปถึงจตุจักร ดึกอยู่คิดว่านะน่าจะ 4-5 ทุ่มถึงจตุจักรถึงห้องพักที่จตุจักรเนาะ 4-5 ทุ่มแล้วก็ คง 9 โมง 10 โมงนั่นแหละหรือเที่ยงคิดว่าอย่างนั้นนะมาถึงที่นี่ยังไงลองประสานอีกที นะครับน่าจะประมาณนั้นแหละก็มาถึงแล้วก็ ระหว่างนี้ก็เตรียมตัวรอ นะครับเตรียมตัวรอแล้วก็มาก็ไม่มีอะไรนะฮะเสื้อผ้าหนึ่งชุด <laughs> สำรองไว้หนึ่งชุดแล้วก็ กระเป๋าแบตเตอรี่สำรอง กล้องถ่าย นะโทรศัพท์ถ่ายคลิปนะ โทรศัพท์ไลฟ์สดก็เอาไปไลฟ์เย็นนี้นะครับบรรยากาศที่หน้างาน นะครับ จะสนุกคึกคักหรือเป็นอย่างไรนะครับก็รอติดตามกันเยอะๆ แล้วก็พ่อแม่ๆนะครับที่อยู่นะครับอำเภอแปลงยาวนะครับฉะเชิงเทราก็ อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆเลยนะฮะหน้าเวทีเลยเนาะเพราะว่าอุ้ยนานทีปีหนนะไม่บ่อยนะครับที่น้องจะมาถึง แถวบ้านเรานะครับ นะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ชมผ่านไลฟ์สดมานานแล้วตั้งแต่สมัยดวลเพลงชิงทุน ติดตามทางทีวี แล้วก็ออกมาชมผ่านไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ที่ถ่ายคอนเสิร์ตของน้องนะ เวลามีน้องมีคอนเสิร์ตมีอะไรก็ติดตามมาตลอด <coughs> ขออภัยครับ ติดตามมาตลอด โอ้วันนี้นะไม่พลาดแน่นอน ต้องไปให้ได้เพราะว่าไหนๆมาแถวบ้านแล้วนะนั่นแหละก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องทางอำเภอแปลงยาวไปกันเยอะๆครับนะ วันนี้น้องบึ้งมาจากเมืองกาญเลยนะ ข้ามเลยครับข้ามจังหวัดเลยนะครับข้ามจังหวัด ข้ามกรุงเทพมหานคร นครปฐมกรุงเทพมหานครนะ นนทบุรีปทุมธานีนะครับ แล้วก็มาที่ฉะเชิงเทราเลยนะครับ มา เพื่อที่จะมานะครับนะ นะ ร้องเพลงหวานๆนะเติมเต็มความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทรา มากันเยอะๆครับ แล้วก็ โอ้นะ <laughs> ของทางอยู่ ของทางอยู่ มาหรือยังเนาะ เอารอนะครับ รอ วันนี้รอนะฮะรอใครบางคนมารับที่บ้านนะเพื่อเดินทางไปถ่าย น้องต้นข้าว ที่ฉะเชิงเทราวันนี้นะครับ ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองแล้ววันนี้นะ สบายไปอีกหนึ่งวัน เย้ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube มานาสตอรี่ด้วย ถ้าท่าน ได้ชมคลิปนี้นะ มีความคิดเห็นประการใดก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับ ขอลงคลิปก่อนครับ สวัสดีครับผม